ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาอีก อา ชมร้านน้องชายนะครับ ขายเครื่องเสียงมือสองนะครับ ร้านซอโซ่มิวสิกชัยภูมินะครับ จำหน่ายเครื่องเสียงมือสองมือหนึ่งนะครับ รับแลก turn แลกเปลี่ยนทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นบริการเวทีเครื่องเสียงและไฟประดับนะครับ จะอยู่ที่ เส้นทาง ฝั่งนี้จะเป็นขาออกไปที่อำเภอหนองบัวแดงนะครับนะครับ ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นเส้นทางมาที่จากอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านเมืองเก่านะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาที่ร้านนะครับ เราจะแนะนำนะครับ ร้านนะครับให้กับ พี่ๆชาวเครื่องเสียงรากหญ้านะครับ วันนี้มีราคาพิเศษแน่นอนนะครับ เพราะว่าสินค้าของเรามีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ อ่ะโซ่มาเอา ครับอันนี้น้องชายนะครับนะครับ วัยรุ่นนะครับ เปิดร้านเครื่องเสียงเป็นของตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องโซ่นะครับ แนะนำ อ่าอะไรก่อนดอกลำโพงเนาะ
ครับผม
ครับ ดอกลำโพงนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านเมืองเก่านะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ อ่ะ
ดอกเนี่ย
แนะนำเลยครับ
ดอก
เอาเริ่มจากดอกสิบ
ดอกสิบห้าครับ
ดอกสิบห้านิ้ว
ดอกอีเจครับ
เดิมๆไหม
กะสอมครับ ดอกสอม
ดอกซ่อม
ครับ
นะครับ
ดอกละเจ็ดร้อยครับ
มี ดอกละเจ็ดร้อยบาท
มีสามสามดอก
มีทั้งหมดสามดอกนะครับ ดอกซ่อมทุกดอกเนาะแต่ใช้งานปกติ
ครับ ปกติครับ
ดอก เอ เจ ดอกละเจ็ดร้อย
ครับ
อู้ราคาไหม ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับเอ
ครับ
เจ มีทั้งหมดสามดอกนะครับ ใครสนใจรีบเลยครับ ต่อไปครับ
สิบแปดงานสร้างครับ สิบแปดมีอยู่สี่ดอก
มี สี่ดอก
นั่น
ตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนี้บ่
แม่นครับ
มีอ่าดอก P Audio นะครับ สิบแปดนิ้ว ตัวนี้เป็นงานช่าง
ครับ
มีทั้งหมดสี่ดอก
สี่ดอก
แต่ว่าตัวนี้เป็นอ่าน่าจะมีอย่างละดอกเนาะ
แม่นครับ
อย่างละดอก ตัวนี้เป็นรุ่น สอง รุ่นห้าถึงหนึ่งพันวัตต์นะครับ เป็นงานช่างนะครับ ใครที่ อ่า มีความรู้เกี่ยวกับช่างนะครับ เอาไปเปลี่ยน ไว้ใหม่นะครับ สภาพโครงสภาพดอกสภาพผ้า ยังดีครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้มีหนึ่งดอกนะครับ P Audio แล้วจะมีคานี้เป็นหรอ
ครับ
คานี้ตัวนี้มรกตนะครับ อินทนนท์ไม่ใช่มรกตอินทนนท์นะครับคานี้อินทนนท์
อินทนนท์ครับ
อันนี้ก็เป็นงานซ่อมนะครับ ไว้ขาดบ่
แม่นครับน่าจะไว้
ไว้ขาด อันนี้ก็ อีกหนึ่งดอกนะครับเป็นอย่างละหนึ่งดอกนะครับ ตัวนี้เป็น P P R
ครับอันนี้เบียด
P R
ครับ
ไว้เบียด
ครับ
P R นะครับ ขายตามสภาพเลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นยูโร
ครับ
ยูโรสิบแปด นิ้วของ P Audio นี่ก็ไว้เบียด
ครับ
ขาย
สี่ดอกสองพันครับดอกละห้าร้อย
เอาถ้าขายแยกก็คือดอกละห้าร้อยทั้งหมด
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ห้าร้อยนะครับ แต่ถ้าขายมัดรวมก็คือ สองพัน
ครับโอ้วันนี้ครับ
ยัง โปรวันนี้เท่านั้น
ครับ
ยังไม่ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ
ครับ ถ้ามาจากช่องนี้
ได้เอาต่อไป
<laughs> ดอกละ สามร้อยห้าสิบครับสิบสองนิ้ว
ดอกกิฟ
ครับดังทุกดอก
ดังทุกดอกแต่เป็นดอก จี พี เอ
ครับ
หนึ่งสองสามเก้า
ครับ สามร้อยห้าสิบ
มีทั้งหมดสี่ดอก
มีอยู่
กี่ดอกครับหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเรากับนี่อีกหนึ่งเป็นหก
ห้าดอก มี ไอ เอฟ เอฟ
ครับ
เป็นหกถ้าแยกดอกดอกละ
ดอกละสามร้อยห้าสิบ
ดอกละสามร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นเป็น ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ รุ่น เอช พี หนึ่งสอง ดับเบิลยู ร้อยถึงร้อยสองร้อยวัตต์นะครับ ใช้งานได้นะครับ ไปทำมอนิเตอร์ ไปทำเสียงกลาง ราคารากหญ้านะครับ ราคารากหญ้า เนี่ยครับ มีฟุตอ่ะ ตัวนี้ติดหมวกนะครับ แต่เป็นดอกซ่อมนะครับ
ครับ ดอกซ่อม
สามร้อยห้าสิบแม่นบ่
แม่นครับ
ต่อดอก
ครับ
มีทั้งหมด ถ้าเป็นกิฟเพียวๆ
กี่มีห้าดอก
ห้าดอก
ครับ
ถ้าเป็นแล้วก็มี P Audio นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ มาปนอีกหนึ่งดอกนะครับ ดอกละสามร้อยห้าสิบยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ
ครับนี่
เอ็มบีเอ
เอ็ม บี เอสิบห้านิ้วครับ
สิบห้า นิ้วโครงหล่อ
ครับ ครับ ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบ
ตัวนี้ ใช้งานปกติแต่เปลี่ยนไว้มา
ปกติครับ ครับ
ดอกละ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ราคานี้นะครับ มีทั้งหมดกี่ดอก
สองดอกคู่หนึ่ง
มีสองดอก
ครับ
นะครับ คู่หนึ่งก็ตกอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ครับ
โอ้ คุ้มค่าครับราคาเนี้ย มาดูตัวขาว
อืมเป็นดอกประกอบ
ๆ ดอกประกอบ ตัวนี้ไม่มีหมวกนะครับไม่มีหมวก
ครับ
มีทั้งหมด
ใช้ มีทั้งหมดหกดอก
ตัวนี้มีหมวกนะครับ
หก จะบอกว่า สี่ หกดอก
มีทั้งหมดหกดอกนะครับตัวตัวขาวๆมีแปดดอก
เจ็ดแปดดอก ครับ
ดอกสิบห้านิ้ว
ครับ
สิบห้านิ้วมีแปดดอก
มีมีมีดังเนี่ย บ่ดังเนี่ยตีเป็นงานสร้าง
อ่า ตีเป็นงานช่าง
ดอกละหกร้อยครับ
ดอกละหกร้อยมาเลือกเอา
ครับ ครับ
หรือทักมาที่เฟซ
กฤษณะรองศักดิ์ภาษาไทย
กฤษณะรองศักดิ์เดี๋ยวผมจะขึ้นอ่าที่หน้าปกไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ
ดอกโอกอ้อมเดิมๆ
ดอกละหกร้อยเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับ
มีทั้งดังบ้าง โอ้คืองามแต่ว่า
เดิมๆ
ดอกเดิมๆดอกสิบห้านิ้วนะครับโอบอ้อมนะครับ
ครับ
เก้าสิบแปด ดี บี ดอกเดิมๆมีทั้งหมด
ครับ สี่ดอก
สี่ดอกเดิมทั้งหมด
ครับ
เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะครับ ว่ามันเดิมจริงไหมมันสวยจริงไหม อึ๊บ เดิมๆครับ ไม่เบียดนะครับ ดอกเดิมๆนี้ทั้งหมดสี่ดอกขายดอกละ
ดอกละเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยบาทนะครับ
ราคาถึงพัน
โอ้โหละครับดอกละเจ็ดร้อยครับพี่น้อง ใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยว จะให้เบอร์โทรไว้นะครับ
ยี่สิบเอ็ดติดจอง
ยี่สิบเอ็ดติดจองหมดแล้วนะครับมีทั้งหมดสี่ดอกติดจองหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับดอกละหกร้อยครับ
ครับ
อยู่หน้า หกร้อยบาทนะครับเอาไปทำ mid low เสียงกลางได้สบายแล้วทำเบียดก็ดีครับนะครับ อ่ะมาต่อมา
ปากแหลม
ปากแหลม
ปากละร้อยครับ นะชุดนี้ปากละร้อย
ปากละร้อยทั้งหมด
อันนี้ร้อยห้าสิบ
เป็นตัวนั้นเป็นเหล็กเนาะ
ครับโรมิเนีย
เป็นมิเนียม ตัวนี้ปากละร้อยนะครับพี่น้องนะครับนี่
อันนี้ อันนี้
เขาเรียกว่าอ่าพอยซอสเนาะตัวเนี้ย ปากพอยซอสปากละร้อยถ้าไปซื้อใหม่ แพงอยู่นะครับร้อยหนึ่งไม่ได้นะครับตัวนี้ครับ ร้อยหนึ่งไม่ได้ครับ ส่วนมากเขาจะใส่กับตู้ พี เอส นะ พี เอส แปดคูณแปดนะครับ คอม ซี ซี คอม ห้าสิบนะครับ ตัวนี้
อันนี้ของอเมเจอร์ครับ
อเมเจอร์
รุ่นแรก
ขาย
ขาย
ตัวละ
ร้อยห้าสิบนะ
หรือคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับใครมีตู้อเมเจอร์นะครับ คู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับแต่ตัวนี้ปากปากละร้อย
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบ
ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบนะครับเป็นเก้าคูณเก้า เก้าคูณเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้ ร้อยหนึ่ง
ตัวนี้ร้อยหนึ่งเหมือนกันร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ตัวนี้ร้อยห้าสิบ
สองตัวร้อยหนึ่ง
ตัวนี้สองตัวร้อยหนึ่งนะครับนะครับสองตัวร้อยหนึ่ง อ้าวมาดูที่
แหลม
แหลม
อันนี้ เอา ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบ ร้อยขาด
อันนี้ต้องไปเปลี่ยนไว้เอาเอง
ครับ
ตัวนี้ เหมือนกัน
ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ
ตัวละ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ครับ
เป็นรุ่นไหนครับดูที่ครับ รุ่นเป็นของ P Audio เอช ดี สี่ห้า ที นะครับแปดสิบวัตต์ตัวนี้เสียงดีมากนะครับเสียงดี ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบแต่ว่าต้องไปเปลี่ยนไว้เอาเองนะครับ เอาต่อมาเป็นคอม สี่ ซี
ตัวละสามร้อยห้าสิบครับ
ตัวละสามร้อยห้าสิบตัวนี้ใช้งานได้
ปกตินะครับ
ปกติทั้งสองตัว
ครับ
เป็นของ เอ็น ที เอส นะครับ พี เอส สี่สี่ศูนย์ อันนี้เบิกใครป่ะนี่
ขายครับ
ตัวละ
สามร้อยห้าสิบ
ตัวนี้สองทาง
ครับหนึ่งคูณหนึ่ง
หนึ่งคูณหนึ่ง
ครับสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท ราคา อันนี้ขายป่ะเนี่ย
อันนี้ เดี๋ยวผมก่อน
กล่องใส่ไหมขายป่ะ
ขายขาย
เอาขายกล่องละ
ขาย นี่
เบื้องสภาพด้านในครับครับสภาพด้านในสวยมาก
แต่อันนี้มันมีตัวนี้
แค่ไม่มีหูรัดตัวนี้แต่
สองร้อยพร้อมส่ง
ตัวนี้สองร้อยพร้อมส่งนะครับสองร้อยพร้อมส่งเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า
ค่าส่งออกไปแล้ว
ค่าส่งกับเบิร์ดพอแล้วครับค่าส่งกับร้อยหนึ่งแล้ว ร้อยห้าสิบสมัยขั้นไก่อะ
ครับ
สองร้อยพร้อมส่งนะครับ
เอา
อีกกล่องนึง
เนี่ย
ใส่ไม้นะครับใส่ลูกไม้นะครับ
เอา สามร้อยพร้อมส่งอ่ะสองกล่องนะ
ตัวข้างบนสามร้อยพร้อมส่ง
บอกสองอันเลยสามร้อยพร้อมส่ง
สองตัวเนี่ย
ครับ
สองตัวสามร้อยพร้อมส่งไม่ใช่ตัวละนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวทักมานะครับเดี๋ยวทักมาเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เฟซหรือว่าเบอร์โทรไว้ให้ ตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ นะครับตัวละสามร้อยห้าสิบ แล้วโต๊ะด้วยเนี่ยขายป่ะเนี่ย
ตัวเบิดแล้วครับอันนี้ไปวางของครับเบิดแล้ว
ปิดแล้ว แล้วปากอันนี้ไงนี่ด้วยเนี่ย
ฝั่งง่ายๆนี่ เอาสามร้อยสองอัน
เฮ้
บ่รวมส่ง
สามร้อยนะครับ
ครับ
ดูนะครับ ขออนุญาตนะครับให้พี่ๆ พี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้หรือว่าต่างจังหวัดนะครับถ้าฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับ บางทีอาจจะ มีปะปนกันไปนะครับตัวนี้จะเป็นปาก เป็นตู้กิฟไหมเนี่ย
น่าจะแม่นครับ
น่าจะเป็นปากของกิฟนะครับ ใหญ่มากนะครับดูที่ฝ่ามือผม
ใส่เจ็ดห้าศูนย์
ใส่เจ็ดห้าศูนย์เท่านั้น
ครับ
คู่นี้แค่สามร้อยบาทนะครับ
สามร้อย ไม่รวมส่ง
ไม่รวมส่งนะครับแต่ตัวเนี้ย เอาไปใส่ไม้ครับ ใส่ไม้ใส่ลูกไม้ คู่นี้สามร้อยรวมส่งนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ อ่ะต่อมาเรามาดูที่มิกเซอร์
ครับ
อ่ะ
งานช่างครับ
ปาดมิก
ขาย
เป็นงานตีเป็นงานช่าง
ครับ
มีบางช่องที่ใช้งานได้
ครับมันมันมันบ่มีสาย บ่มีสายจากจากหม้อแปลง
อ๋อมันต้องมีหม้อแปลงเข้ามาอีก
มาเข้านี้ ครับหม้อแปลงมีครับมีครบ
มีครบแต่ว่าไม่มีสายมาเสียบตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
ตีเป็นงานช่างถ้าใครมีความรู้เอาไปเลยครับ
สองพันห้า
สองพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวผมจะ
รับเอง
รับเองนะครับส่งไม่ได้เด้อ หนักก็เดือนง่ายก็ตู้อีก ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูสภาพ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ใครอยากได้ใครมีความรู้เกี่ยวกับช่าง มาเลย ตัวนั่งขายป่ะเด้อ
อันนี้งานช่างคือกันครับพันห้า
งานช่างก็ขายเลย
แท้ ยามาฮ่าแท้
ยามาฮ่าแท้นะครับรุ่น เอ็ม จี หนึ่งหกทับหกเอฟ
ดังปกติ
เอ็กซ์ นะครับ
แต่สไลด์มีปัญหามันคอแคก
สไลด์คอกแควก
ครับ
ดีบ่ดีเอาน้ำมันไปหยอดเนี่ยอาจจะ
อาจจะได้
เอออาจจะใช้งานปกติ
แต่ว่าขายเป็นงานช่าง
มันไปหยอดอะ
แปลงเดิม
ตัวนี้ของหม้อแปลงของเขาเอง
ครับ
นี่คือหม้อแปลงของเขานะขายในราคา
แท้ พันห้า
พันห้าร้อย บาทนะ
บวกค่าส่ง
ย้ำว่าแท้แท้นะครับ
บวกค่าส่งร้อยห้าสิบ
ค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ครับนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา มาดูที่ step down แล้วกัน ก่อนที่เราจะไปดูที่ power กับเครื่องปรุงแล้วก็พวกปลั๊กไฟต่างๆนะครับอ่ะ step down อันแรก
แปดสิบแอมป์ครับ
แปดสิบแอมป์เราจะขายตามสภาพนะครับ
ครับ ขายตามสภาพก็ได้ให้ทำใหม่ก็ได้ครับ
ครับ หรือจะให้เก็บ กล้องใหม่
ครับ
ใส่หูใหม่ใส่หูบิดใหม่ให้ก็ได้ใส่วัดโวลต์ใหม่ให้ก็ได้ แต่ข้างในยังใช้งานปกตินะครับเป็นลวดทองแดงแท้ของสยามนีออน แปดสิบแอมป์ขายในราคา
สามพันแปดครับ
สาม พันแปดร้อยนะครับ ผมว่าซื้อไปแล้วคุ้มนะครับ ไปใส่วัดโวลต์เป็นเป็นตัวเลขดิจิตอล แล้วก็ใส่ที่จับที่ดึงใหม่ไม่กี่บาทนะครับทำสีก็ไม่กี่บาทนะครับ นี่ด้านหลัง ขายตามสภาพนะครับ มีสนิมบ้างนะครับ ตามการใช้งาน นะครับอ่ะต่อไปตัวนี้ราคายังไม่รวมศูนย์นะครับ
ครับตัวนี้หกสิบแอมป์ครับ
อันนี้หกสิบแอมป์
ครับสี่พันสอง
ทองแดงแท้
ตัวนี้จะแพงกว่าสี่พันสองตัวนั้น
สี่พันสองร้อยบาท
ครับใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้แถมตัวนี้ไปด้วยไหม
ยกชุดเลยครับ
ยกพร้อมล้อเลยนะครับ พร้อมกล่องพร้อมล้อ มี อ่าเบเกอร์
ครับ
หนึ่งตัวสามสิบแอมป์
ครับ
วัดโวลต์ใช้งานได้ปกติไหม
บอครับบอ
ตัวนี้ใช้งานไม่ได้แต่ตัวนี้ยังบิดปกติ
ครับ ปกติครับ
ใช้งานปกติ
ครับ
หกสิบแอมป์ของสยามนีออน
ครับ
ทองแดงแท้นะครับ ตัวนี้ของขายในราคา
สี่พันสองครับ
สี่พันสองร้อย บาท
ครับ
ดูเลยนะครับ ใครสนใจก็ ทักมาด่วนเลยนะครับ มา
ตัวนี้มัน
อีกตัวหนึ่ง
จากแอมนะนะ
จักแอมหน่อยฮะ
ประมาณ
สามสิบบ่
บประมาณ
ยี่สิบบ่
สาม นี่ผมมันบึงหมดนี่ไหมนะ
พร้อมกล้องมา
ครับ
น่าจะประมาณสามสิบแอมป์นะครับตีไป
ครับ นี่
นี่ครับ อยู่ในกล่องเขาทำกล่องอย่างดีเลยนะครับ
ยกนี่เลย
ต้องยกยกทั้งเราไม่แยกขายนะครับ ต้องยกขายมีปลั๊ก
ครับ
พร้อมใช้งานพร้อมกับเบเกอร์ หนึ่งสองสามห้าตัว ใช้งานปกตินะครับ ขายในราคา
สามพันแปดครับ
สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ใครอยากได้ก็รีบเลยนะครับ เอามาดูที่
ตัวนี้
อีกหนึ่งตัว
ครับ
สีเขียวรุ่นใหม่กว่าพวกนี้
ครับร้อยแอมป์
ตัวนี้เป็นตัวร้อยแอมป์ทำไมเขาจะถามว่าทำไมร้อยแอมป์ทำไมตัวเล็กจัง มันเป็นรุ่นใหม่ครับแต่สมัยนี้มันพัฒนาไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัย
ครับ
วันนี้เป็นสีเขียว
ครับสยามนิวอน
สยามนีออน ทองแดงแท้ ขายในราคา
เจ็ดพันครับ
เจ็ดพัน บาท วัดโวลต์ขึ้นปกติ
ครับ
ทุกอย่างใช้ปกติ
ราคามีไว้ต่อรอง
มีต่อรองได้นะครับ
ครับ
ต่อรองได้ มีชุดตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีชุดตัวนี้ด้วย
หกไหม
ครับ มีชุด อ่าเขาเรียกว่าคันเอาท์
ครับ
พร้อมกับปลั๊ก พร้อมใช้งานเลยนะครับ เราไม่ต้องไปต่อแยกอีกนะครับ นี่จะเป็นด้านหลัง นะครับ ด้านหลัง ใครสนใจทักมาเลยครับ มาตัวไหนต่ออีก เอาเป็นชุดเครื่องปรุงเนาะ เอาสวยๆอ่ะ มาอยู่ชุดที่ชุดบนก่อน
ไม่ครับ
ชุดใหม่ทั้งหมดเลย มาเข้ามา เข้ามา เข้ามาเข้ามา อ่า
ซาวิชั่นครับ
เอาเลย ซาวิชั่น
ครับ
ราคา
หมื่นสองครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ของครบ
มีกล่องครบ
ครับ
ลูกไม้ใช้งานปกติ
ครับ
รับระยะ
ร้อยเมตรสบายครับ
สบายสบายไม่มีขาดไม่มีหาย
ใช้ได้งานเดียว
งานเดียวนะครับ ของแท้นะครับ มาแม่ของเทียมเด้อ
ซื้อเจ้าของซื้อมาไปออกงานวันหมู่วัน
<laughs> น้องก็เพิ่งไปออกงานมานะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับอ้าวต่อไปตัวที่สอง
ตัวนี้พันแปดครับ ชัวร์ครับ
Shure ยู อาร์ ยี่สิบสี่ ดี น่าจะเป็นของอ่าก๊อปเนาะ
ครับ
ก๊อปใช้งานปกติ
ปกติครับ
ลูกไม้
สองตัวครับ
สองตัวใช้งานปกติดี
ครับ
พันแปดร้อยบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ
ไม่รวมส่ง
ไม่รวมส่งนะครับ มีกล่องไหม
บอครับบอ
บอมีกล่องเนาะไม่เป็นไรเรามีกล่องแพ็คให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ต่อไปเป็นตัวที่ตัวที่สาม
ยู อาร์ สี่ ดี
อันนี้นะครับ ยู อาร์ สี่ ดี
ครับ
ขายในราคา
สามพันครับ
สามพัน บาท ลูกไม้ใช้งานปกติ
ปกติครับ
สามารถจูนขึ้นได้
ครับ
นะครับ รับสัญญาณได้ไกล
ครับ
ร้อยเมตร
ครับ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ต่อไปตัวที่สี่ครับ
ตัวนี้ขายสี่พันสองครับ
สี่พันสอง
ไม่
ตัวนี้กล่องนะครับ ตัวนี้กล่องตัวนี้กล่อง
ลูกไม่ก่อน
กล่องครบนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนมาดูสภาพเครื่องสวยๆนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนึงครับ แสงเข้านะครับ อ่ะ
ยังไม่แก่เลย
น้องได้ใหม่ นึกว่าของใหม่นะครับ สภาพสวยมากนะครับ
ไม่เลย
ทั้งสองลูก ทั้งสองตัว สวยๆเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พร้อมกล่องขายในราคา
สี่พันครับ
สี่พัน ถ้วน
ครับ
รวมส่งไหมครับ ราคาเนี้ย
รวมส่งครับ
รวมส่งให้เลย ราคาเอาอีกแล้วครับ ร้านอื่นอย่าว่ากันเด้อ ราคาอาจจะแตกต่างจากเพื่อนนิดหน่อยครับ เนื่องจากบางอย่างก็อาจจะได้มาทุนที่มันสูง บางอย่างก็ทุนที่มันต่ำก็ตามราคาที่เราได้รับมานะครับ อ่า ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ เป็นไมลอย เอ็น ที เอส
ครับ
เอ็น ที เอส รุ่น เอส เอ็น ยู แปดหกศูนย์
ครับ
ลูกไมค์ครบ
ครบครับ
ครบทั้งสองตัวใช้งานปกติ
ครับ
สัญญาณเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ระยะสิบเมตรยี่สิบเมตรได้
สบาย
ครับ
ลืมบอกว่าตัวนี้ก็ขึ้นใหม่นะครับ ใช่ไหม
แม่นครับ
ขึ้นใหม่ ตัวนี้ก็ขึ้นใหม่
ครับ
ขึ้นใหม่
นี่คือขึ้นเก่าครับ
ตัวนี้ขึ้นเก่าแต่ว่าสัญญาณไม่หายนะครับ ตัวนี้ขึ้นใหม่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นขึ้นเก่าอยู่
ครับ
ใช่ครับ แต่สัญญาณไม่หายนะครับ ราคาลากหญ้าราคา
พันสองครับ
หนึ่งพันสองร้อย บาท โอ้อยากเห็นลูกไม้แต่เนี้ยนี่ปะ
นี่
ตัวนี้แหละน่าจะได้ไปก่อนเพื่อนนี่ ดูสภาพนะครับ นี่ครับลูกไม้ครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ
ครับ
ค่าส่งน่าจะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทเนาะ
ครับ
ไม่เกินสองร้อยนะครับ แล้วแต่ระยะทางนะครับ พื้นที่ไกลๆ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เอ็น ที เอส นะครับ ไม้ยอดฮิตนะครับ รุ่นนี้นะครับ อ่ะ ลงต่อมา
ครอบครับ
คอสอันโต
ครับสามทาง
สามทางใช้งานปกติ
ครับ ปกติครับ แต่ตรงนี้ตำหนิตรงนี้เฉยสวิตช์
สวิตช์ปิดเปิด
ครับ
อาจจะมีติด
มันค้าง
ค้าง
แต่เสียบไฟเข้าไปติดได้เลยครับ
น่าจะอยู่ที่อาจจะเป็นพลาสติก
ครับ
บางอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าใครแก้ได้ก็ไม่ต้อง เราเปิดปิดปกติอยู่แล้ว ไม่ต้องกดนะครับใช้งานปกติราคา
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบเด้อ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ทำไมราคาอาจจะมองว่าทำไมราคา เราขายตามหนึ่งตามสภาพนะครับ ให้พี่น้องรากหญ้าได้ไปไปใช้กันนะครับเอาต่อมา
เอ่อ
ซาววิชั่น
ติดจองครับ
ติดจองเรียบร้อย
ครับ อันนี้ใช้งานเองครับ
อ๋อตัวนี้ยังไม่ได้
ตัวนี้เจ็ดร้อยลิ้นชัก
อ่าลิ้นชักน้องขายเจ็ดร้อยบาทนะครับเดี๋ยวดึงออกมาได้นะ
ครับ มีกุญแจครับ
อันนี้โทรศัพท์ไม่ได้ขายนะครับ
ครับ
อันนี้นี่ก็
อันนี้ลูกไม้ชัวร์
ลูกไม้ของชัวร์นะครับ
ตัวนี้ จิบสี่ดี
ตัวนี้ลูกไม้ชัวร์ สวยๆทั้งนั้นครับไม้ใช้งานปกติ
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้เป็นของชัวร์ ยู อาร์ ซี ดี
ครับ
เห็นว่าสภาพอย่างนี้ ใช้งานดีมากเลยนะครับเสียงดีนะครับ น้องขายเจ็ดร้อยบาทนะครับลิ้นชัก
มี
ลิ้นชักใส่ไม้
มีกุญแจตัวนี้
มีกุญแจด้วย
ตัวนี้เอาไว้ใส่
ตัวนี้เอาไว้ใส่ก้อนมาสั่นว่าตัวนี้เจ็ดร้อยนะครับอ้าว ล็อตนี้ อ้าวไล่เร็วๆเลย
เอาคอร์สครับ
ตัวบน ยี่ห้อ
เอ่อเนี่ย
ไมโครเทค
ครับ
สามทาง
ครับ
ขายราคา
พันเอ็ดครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
ครับ
รวมส่งไหม
ยังครับค่าส่งบวกแค่ร้อยเดียวครับ
ยังไม่รวมส่ง หนึ่งร้อยบาทเป็น
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่ง
ครับ
อ่าปลั๊กไฟสีเหลืองๆครับของ
ตัวนี้
เอ็น พี อี
ครับพันเอ็ดครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
ครับ
รวมส่งเท่าไหร่
รวมส่งห้าสิบเออเท่ากันครับหนึ่งร้อย
หนึ่งพัน อ้าวทุกอย่างเนี่ยนะครับที่เรียงอยู่ตรงเนี้ยค่าส่งหนึ่งร้อยบาททุกชิ้นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเรียงมาก็คือตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ครับ
ตัวนี้
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย
พันสองครับ
นะครับของ เอ็น ที เอส นะครับมีวัดโวลต์ปกตินะครับ อ่าต่อไป
ตัวนี้พันสามครับ มีไฟด้วย
มีไฟด้านหน้านะครับ
ครับติดปกติ
ติดปกติ
ครับ
อ่าต่อมาเป็นของเทคคอน
ครับ ตัวนี้สองพันครับ
สองพัน
ครับ ตัวนี้ รวมส่งให้เลยครับ
สองพัน รวมส่ง
ครับ
ทั้งสองตัวเลยไหม
ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับสภาพสวยมากนึกว่าของมือหนึ่งครับ สองพัน รวมส่งนะครับ
เท่าเท่ากับมือหนึ่งครับ อันนี้ยังไม่แกะเลยนะ เนี่ย ยังไม่แกะเลยนะ
<laughs> เบเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยครับ
ครับนะ
ชุด
อันนี้ อันนี้เขา
ชุดเต้าเสียบใช่ไหมเขาเรียกยังไม่ได้แกะสายเลย
ครับ ครับ เท่ากับมือหนึ่งละ
เท่ากับมือหนึ่งเลยนะครับ
ครับ คมสัน
คมสันราคา
พันแปดครับ
รุ่น เอ อี ซี หนึ่งศูนย์ นะครับ
ครับ
มีวัดวนมีบอกเฮิร์ตบอกอะไรครบ เอาตัวสุดท้ายคมสัน
ตัวตัวนี้เอาเก้าร้อยครับ
มี delay นะครับเก้าร้อยนะครับ
กุญแจมีครบ
กุญแจมีครบนะครับ
พร้อมส่งพันหนึ่ง
หนึ่งพัน พร้อมส่ง
ครับ
เอาอีกแล้วครับราคา ร้านซอโซมิวสิกชัยภูมินะครับ เอา
แลก
ราคาครับ rack กี่ U แจ้งรายละเอียด
แลกสามสามยูครับ
สาม ยู ลึก
สิบเก้า
เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ ผมว่าสภาพไม่ขี้เหร่เลยครับสภาพดีมีแค่ตำหนิแค่ว่ามีสนิมตามการใช้งานแค่นั้น
ไปบิด ครับ
นะครับใครมีน้ำยาขีดสนิมออกสวย ราคา
ราคา สองพันพร้อมส่ง
เราเอาอีกแล้วครับ สองพัน พร้อมส่งครับ ราคาดีมากนะครับ ตัวนี้แหลกสาม สอง ยู
ครับ
สอง ยู ลึก
สามยู
สาม ยู ลึก
ลึกสิบเก้า
สิบเก้า นิ้ว
ครับ
รวมฝาหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่รวมฝา
ครับ
ฝาน่าจะแยกข้างละอยู่
ใส่ทับสวยเลย
ใส่ทับสวยงามนะครับ สองพัน บาทนะครับ
ครับ
power ขายไหมเนี่ย
ออนเอาไว้ร้องครับ
เอาไว้ลอง
ครับหมอดึงตัวนี้เอาไว้เอาไว้ออกงาน
เอาไว้ออกงาน
ครับ
อ้าว สุดท้ายท้ายสุด เดี๋ยว เออ ลืมไซเบอร์ ตัวนี้ขายไหมเนี่ย
ขายครับขาย
ไซเบอร์วาเทค
ครับ
สิบดี
ครับ
เผื่อมีคนหา รุ่นนี้คนหาเยอะ นะครับใครกล่องครบนะครับ
กล่องครบ
ตัวนี้คือกล่องของเขานะครับ ด้านหลัง สติกเกอร์ยังไม่ขาด
ตำหนินิดนึง
มีแค่รอยเขาน่าจะทับกันมาครับ
ครับไม่ไม่ไม่มีผลต่อเสียง
ไม่มีผลต่อเสียง
ครับ
ขายในราคา
สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
พร้อมส่ง
พร้อมส่งกล่องครบ
ครับ ครับ
ใช้งานปกตินะครับ สุดท้ายท้ายสุดในคลิปนี้ครับ
ครับ
เป็น
อันนี้เอฟเฟกต์งานช่าง
งานช่างอเลสซิส
ห้าร้อยพร้อมส่ง
ห้าร้อยพร้อมส่ง ต่อมาเลย
ครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้
ไว้ใช้เอา
อันนี้ขายงานช่างดังหนึ่งข้าง
ดี บี เอ็กซ์ เป็นคอมเพรสเซอร์
ครับ ดังหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งเสียงไม่ออก
ใช้งานได้ใช้งานได้หนึ่งข้าง
ครับ
ราคา
เจ็ดร้อยพร้อมส่ง
เจ็ดร้อยบาท พร้อมส่ง
ครับ แอคโค
ต่อมาครับ
แอคโคห้าร้อย
Echo โอ้ตัวนี้ สมัยก่อนก็ว่าแม่นสุดๆเลยนี่ไป
ครับหลวงพ่อมัก
หลวงพ่อมักคักห้าร้อย
ครับ ดัง แต่มดลุงพ่อแคก
ก็ยังไม่รวมส่งก็คือส่งตัวละร้อยทั้งหมด
ครับ
อ่า เป็นหกร้อยบาทรวมส่ง
ครับ
ตัวนี้นะครับ เป็น Echo อ่า ต่อมา เป็น pre
ตัวนี้ ขายงานน่ะสองคู่นะครับ
ทั้ง power ด้วย
ครับ
power หน้าลาย
ครับ
หน้าขยายกับปี
ครับ
ขายในราคา
แปดร้อย
สงกรานต์เอาไปเปิดครับพี่น้อง ขับสิบสองข้างละดอกนี่ ม่วนเลยครับนะครับ
ครับ
สนุกสงกรานต์มีสามารถร้องเพลงได้ด้วย มีปีมีอะไร ครับ อ้าว แนะนำร้านหน่อย อยู่ที่ไหน
อยู่บ้านเมืองเก่าครับ
บ้านเมืองเก่าครับ
ครับสี่แยกบ้านเมืองเก่า ถ้ามาจากเส้นหนองบัวแดงก็อยู่ซ้ายมือครับ ถ้ามาจากเส้นภูเขียวก็อยู่ขวามือครับ ฝากร้านเล็กๆด้วยครับ
ฝากร้านน้องใหม่นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
น้องชายนะครับที่อยากเปิดร้านนะครับ เปิดร้านเพื่อทำธุรกิจใหม่ ๆ นะครับ เป็นเราก็อยู่ในวงการเครื่องเสียงมาหลายปีแล้วนะครับ อยากอยากทำธุรกิจนะครับ น้องก็มาเริ่มต้น ใครที่สนใจสินค้าชิ้นไหนก็แวะเข้ามาอุดหนุนนะครับ รับรองว่าคลิปต่อไปมีราคาพิเศษอีกแน่นอนนะครับ จะเป็นพวกตู้เบสและตู้เสียงกลางนะครับ และสินค้าอื่นๆอีกนะครับ วันนี้คลิปคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ราคาพิเศษเออลืมไปเบอร์โทร
ศูนย์หกสองครับ สามสามเก้า
ศูนย์หกสอง
สามสามเก้าสี่สองเก้าสอง
สามสามเก้า สี่สองเก้าสอง
เก้าสองครับ
เดี๋ยวจะขึ้นบนหน้าคลิปนี้ไว้ให้นะครับ ถ้าใครจำเบอร์ไม่ได้ก็ติดต่อมาที่ผมนะครับ เดี๋ยวผมส่งเบอร์โทรน้องให้เนี่ยราคาคุยกันได้ทุกอย่างทุกชิ้นนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ